อาวุธครับอาวุธต้องมาครับอาวุธต้องออกแล้วครับ
เพราะว่าตะเกียบตะเกียบกับตาเราแต่งตัวให้เรียบร้อยเด้อ เขาให้ต่อยเป็นคู่สุดท้าย ศึกศึกชิงนางนั่นน่ะ สำหรับมวยคู่อาฆาตนะครับเออตะเกียบกับตาเราต่อยเป็นคู่สุดท้าย <laughs> เก็บไว้ให้กองเชียร์ดู
โอ้เห็นผู้ใหญ่อะไรนะ อบตเก่านะ
ครับอดีตอบตเก่าอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วยของหมู่สอง
ครับ ต่อยกับใคร
วันนี้มาเจอคู่อาฆาตนะครับ สิงห์มาจากนู่นรู้ไหมจากไหน โอ้ยเขาพวกนี้ตอกปันตั้งตอกปันจากอดีตแต่ปัจจุบันเขาไม่เอาแล้ว
โอ้
อยู่โลกคลองนะสิทธิ์สอบตท่านรองเชือน
โอ้ครับครับ
เด็กรองเชือนเด็กรองเชือน
เชื่อน
สายเมา
ออกให้ต่อเนื่องครับอาวุธออกให้ต่อเนื่องนะครับ ออกให้ต่อเนื่องเลย
ดูกันยาวๆครับ มวยเนี่ยต่อยกันห้ายก
ครับ
ตอนนี้ ยัง หลบกันยังดูไม่ค่อยจะออกกันเต็มที่
อ่า ต่อย
กรรมการเบรกครับ เอาละครับ
สายตะงอนครับสมบูรณ์แบบ น้องใหม่ มา อย่างครับแม่ แข้งขวาครับสมบูรณ์แบบ หมดยกที่สามครับ
ครับยิ่งชกยิ่งใหญ่ครับมวยคู่นี้ ทำยังไงครับสุดเท่จะแก้เกมยังไงจะให้เล็กลง <laughs> ก็ มาดูยกสี่ <laughs> ไปดูว่าสุดเท่เขาจะแก้ปัญหาอย่างไร โอ้ต่อไปคงจะไม่รับงานบรรยายประเภทสี่สิบคู่แล้วนะ วันนี้ผมคิดว่าเป็นผู้บรรยายสำรองครับกะมาช่วยแค่ออเดิร์ฟก่อนสองทุ่มสามทุ่ม โอ้เจองานหนักเลยครับ
เอาสักยี่สิบคู่พอดีนะครับทั้งต้นกล้าทั้งหลักๆมวยค้ำมวย รองมวยคู่เอกนะครับ จัด
ไม่รู้คู่ไหนเอกไม่เอกนะเอกทุกคู่
เอกทุกคู่
ก็เป็นบรรทัดฐานบรรทัดฐานครับสร้างต้นกล้ามวยไทยครับพี่น้อง ถ้าเราไม่ขยับก็ไม่เกิดเพราะมวยเกิดมากเราก็ต้องดูแลกัน ยกสี่ครับยกนี้ ต้องออกอาวุธกันเต็มที่ครับ เอาละครับตอนนี้ ไปดูครับทางด้านสุดเทพจะเอาอะไรมาแก้ครับความใหญ่เดินครับ แข้งขวา ดอกนี้ครับ สมบูรณ์แบบใช้ความเร็วเบียด ล็อก ลากกระชากลงไป เดินนะครับ มีอะไรต้องเอาออกมาใช้แล้วครับตอนนี้ อยากเข้าถึงหรือไม่ถึง ทางด้านสมบูรณ์แบบ แข้งซ้ายครับสุดเท่ เดินขยับครับ แข้งขวาดอกนี้เพื่อนไปโต้มาเลยแข้ง ขวาครับทางด้านสมบูรณ์แบบครับ หมัดขวาดอกนี้สุดเท่กำลังโดนแข้งทางด้านแข้งซ้ายหมัดลำตัวครับสุดเท่ ตอนนี้ล็อกลากตีเข่าครับแลกกันคนละดอกตีเข่าสุดเท่ ชาติครับเอาสมบูรณ์แบบล้มลงไปได้ เอาเดินครับตอนนี้ มีอะไรต่อยครับ ชาติตีสมบูรณ์แบบตีขวา ตีขวา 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 ดูสภาพแล้วไม่ไหวครับ กรรมการนับโอ้โบกนะครับโบกเลยนะครับ ก็เป็นอันว่า
ถูกแล้วครับถูกแล้วครับ
ความหนักความใหญ่ความแรงนะครับแซงเข้าป้ายเทคนิคน็อกเอาท์
ครับแล้วก็
นะครับ
save นัก
ยกสี่
มวยด้วยนะครับถูกต้องแล้วครับ
ก็ดูแลครับ ก็สภาพร่างกายครับ
ครับ
ตอนนี้ก็ก็ดูแลนักมวยนะครับรายการมวยไม่เท่าไหร่แต่ย้อนยุคเขาต่อยได้